ใส่ยกแก๊งท้าแดนซ์ยกก๊วนกับ Pond's เคลียร์บาลานซ์ Facial Foam สาวสปอร์ตต้องหน้าสะอาดใสไม่มัน สวยเนียบเรียบร้อย bye bye เรื่องสิวๆ เก๋ๆอย่างเราอะเรื่องสิวเซียนหมดสิทธิ์ป่วน หวานๆแบบเจ้าหญิง หน้ากระชับเนียนวิ้ง พอนด์สเคลียร์ทุกปัญหาผิววัยทีนพร้อมแล้วมาโชว์สเต็ปแดนซ์ล้างหน้าแบบกวน
พอน ผิวไวที
วน เฮกันเลย
ใส่ยกกันแดนยกกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างใน
หน้าสะอาดใสไม่มัน สิวเซียน หมดสิทธิ์ป่วน รูขุมขนกระชับ หน้าเนียนวิ้ง bye bye เรื่องสิว love จริงๆ
One, two, one, two, three วนวนเฮเฮเฮเฮเฮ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 
3
พอนส์เคลียร์ทุกปัญหาวัยทีน
พี่ NooNa และพอนส์เคลียร์บาลานซ์ขอท้าน้องๆ ชวนเพื่อนร่วมแก๊งให้ครบ 4 คน และมาโชว์ท่าเต้น cover dance แบบยกก๊วนและอัปโหลดคลิปมาที่นี่ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ และคอยลุ้นว่าใครจะได้ไปเรียนเต้นยกก๊วนที่เกาหลีฟรีกับพี่ NooNa ใส่ยกแก๊งท้าแดนซ์ยกก๊วนกับพอนส์เคลียร์บาลานซ์ Facial Foam